สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือน ตุลาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่า ความรักของชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้าง ขอเช็คพลังงานหลักพลังงานตัวตนของคุณกันก่อนนะคะ นกเปิดไพ่แบบสัตว์ตะวันตกค่ะ สามารถดูควบคู่กันได้ทั้งแบบลัคนาและราศีนะคะ พลังงาน ชาวราศีกุมภ์ เป็นเช่นไรนะคะ อืม คนที่สมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้งานนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้โอกาสดีๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ บางท่านบางคนมีงานเสริมมีรายได้เข้ามามากกว่าที่มีอยู่ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศ อืม ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ คุณมีความผิดหวัง คุณมีความรู้สึกเศร้าเสียใจกับเรื่องการงานการเงินในชีวิตเนาะ มันกำลังจะดีขึ้นนะทุกคน ขึ้นไพ่เจ็ดเหรียญน่ะนะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปกำลังจะ ผลิดอกออกผลให้กับคุณนะคะ น่าจะมีสถานการณ์ที่ เอ่อ ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอ่ะ มีเกณฑ์ที่จะได้ง้อกันนะ เนี่ย มีคนมาง้อคุณนะคะเนี่ย เนาะ เพราะว่า อ่า ขึ้นไพ่สี่ถ้วยเนาะ ไพ่ของการง้อก็ได้ แล้วก็ ก่อนหน้านี้นะคะ อาจจะมีคนที่แบบ ปฏิเสธความรักคุณก็ได้นะ อืม มาดูกันก่อนในเรื่องของความรักเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเรื่องของความรักชาว ราศีกุมภ์ สิบดาบ โอ้โห จบกันไปแล้วหรือเปล่านะ ในเรื่องของความรักอ่ะ นกบอกเลยว่าคนที่มีปัญหาจบกันไปแล้ว อย่างที่บอกเลยว่าจะมีการง้อกันเกิดขึ้น อืม มีการเคลียร์ใจปรับความเข้าใจได้เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ คนรักของคุณนะคะ คู่ของคุณอ่ะ เขาเห็น หรือว่าสัมผัสได้แล้วนะคะ ว่าคุณคือคนที่ดีที่สุดนะคะ เป็นคนที่รักเขา เป็นคนที่ใจดีกับเขาเสมออะ แล้วนกคิดว่าคุณก็เป็นคนที่ดีที่สุดที่เขาจะ ที่เขาจะพบเจอได้อะ เออ นะ จะมีคนพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าๆแหละ คนที่เป็นชาวต่างชาติ เป็นเจ้าของธุรกิจนักลงทุนนะคะ นักการเมืองได้นะ คนคนนี้กำลังจะมางอคุณค่ะ พลังงานของคุณในช่วงนี้คุณ มีความสุข อยู่กับตัวเองนะคะ มีพลังงานของ ความออร่าค่อนข้างเยอะมากๆ คนเก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิตของคุณจริงๆนะคะ ชาวราศีกุมนะ การวนเวียนกลับมาของคนเก่าๆ คุณก็อาจจะยังรักคิดถึงเขานะคะ เนี่ย จะมีการกลับมาเคลียร์ใจกันค่ะ คนคนนี้อาจจะพูดได้หลายภาษานะ อืม คุณเองก็อาจจะยัง move on จากเขาไม่ได้เนาะ คือแบบ อาจจะยังรู้สึกถึงเขาคิดถึงเขาอยู่และ มีใครเข้ามาคุณก็ยังไม่ได้สนใจใครนะ พลังงานไพ่สองใบเนี้ย ถ้ามีใครเข้ามาคุณก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครขนาดนั้น คุณยังคิดถึงคนเก่าๆเนาะ แล้วก็พลังงานของคนเก่าๆเนี่ย ยังขึ้นมาในในพลังงานดวงชะตาของคุณนั่นแสดงว่าคุณก็น่าจะยังรู้สึกถึงเขาเช่นกันนะคะ มาดูความรู้สึกของเขาหน่อยนะคะ เขารู้สึกยังไงกับชาวราศีกุม หกไม้ค่ะ คนที่ดูดีมีเสน่ห์นะคะ คนที่เงียบนิ่งหายกันไป คนที่จบกันไปแล้ว Tower คนคนนี้ยังส่องยังดูชีวิตของคุณอยู่นะ ว่าคุณจะเป็นยังไงบ้างในตอนนี้ แล้วก็ นกมองว่าเขาเนี่ย ได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่องของคุณละ ว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ไพ่ใบนี้เห็นไหมคะ เขามีความรู้สึกอยู่ตรงนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาได้ปรากฏแล้ว เขาได้ชัดเจนในใจเขาแล้วว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ขึ้นไพ่เดอะซันอะ คุณเป็นความสุขในชีวิตเขา ความสดใสเป็นคนที่ใช่นะคะ เขาตัดคุณไม่ได้หรอกคนคนนี้ อยากกลับมานะคะ ชาวราศีกุม คนคนนี้อยากกลับมาในชีวิตของคุณอย่างแน่นอน มีชาววันเสาร์ ชาววันอังคารนะคะ จริงๆมาทุกธาตุเนาะ ชาววันอาทิตย์ ธาตุดิน ธาตุไฟ ธาตุน้ำ ธาตุลมนะคะ พลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ คนคนนี้เขาเขาตัดขาดคุณไม่ได้ แล้วก็ จะติดต่อคุณมานะ เพราะว่าเขายังอยากที่จะแบบรักษาความสัมพันธ์นี้เอาไว้ อยากจะทำดีกับคุณ อยากจะกลับมา support คุณ ให้ความรู้สึกดีๆกับคุณ เป็นฝ่ายที่จะ action บ้างอะ ก่อนหน้านี้ถ้าคุณเป็นฝ่ายที่ทำมากกว่านะคะ การกลับมาครั้งนี้ของเขาเหมือนเขาก็จะเป็นฝ่ายที่จะต้อง ทำให้กับคุณบ้าง สองไม้ คนคนนี้เป็นคนไกลได้นะ ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางด้านภาษาเนาะ เจ็ดถ้วยเจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้ คนที่มีเสน่ห์ คนที่มีตัวเลือกเยอะ หนึ่งถ้วย แต่เขารักคุณอะ โอ้ เขาพร้อมมากๆเลยอะ กับการที่จะเดินหน้าต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขายังไม่ยอมแพ้ค่ะ ไม่ยอมแพ้ต่อ ความสัมพันธ์นี้อย่างแน่นอน เขารักคุณ อืม เหมือนเขาไปอยู่กับตัวเองเนาะได้คำตอบว่าเขารักคุณรู้สึกกับคุณนะคะเนี่ย อืมคุณเป็นความสุขในชีวิตเขาค่ะยังไงเขาก็ยังไม่ถอดใจนะสำหรับความรักครั้งนี้ เขายังอยากที่จะเดินหน้าต่อ บางคนอยู่ห่างไกลกันมีเกณฑ์ที่เขาจะเดินทางมาหาคุณนะ มาดูซิแล้วความรู้สึกของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีกุม Magician สี่ดาบคุณนิ่งมากเลยอะ คือ ตัวคุณเองอะนะ ตัวคุณเองเนี่ยคิด คิดเกี่ยวกับเรื่องของเขาเหมือนกันนะ แต่คุณนิ่งนิ่งมากเลยคุณไม่ทำอะไรนะคะคุณหันมากลับมาโฟกัสที่ตัวเองเรื่องงานการใช้ชีวิตของตัวเองเนาะ คุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไปคุณไม่ไว้ใจเขา คุณอยากเห็น ความพยายามของเขาหรือคุณกำลังรอดูว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ อืมตัวคุณเองก็สับสนคุณยังไม่ได้แบบ เปิดใจให้กับใครนะ คุณก็เกิดการชั่งใจนะว่าเอ๊ะถ้าเขากลับมาเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปได้ไหมนะคะ อืมใจหนึ่งก็อยากให้อภัยใจหนึ่งก็ถอดใจอะไรประมาณนั้นนะ คุณก็คิดเยอะนะคิดเยอะว่าเนี่ย การกลับมาของเขาหรือการให้อภัยอ่ะ เขาจะจริงจังไหมจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเราไหมเขาจะยังมีตัวเลือกหรือว่าเจ้าชู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยบางคนคือดูแบบตัวเขามีบุคลิกเจ้าชู้นะ มาดูสิคะว่าเขาจะทำยังไงนะคะ action ของเขานะ เด็กถือดาบ King ถือเหรียญเก้าถ้วย เจ้าเสน่ห์จริงๆคนคนนี้ หกถ้วย นกว่าเขาจะติดต่อคุณมาเขาอยากพูดอยากคุยกับคุณนะ ไม่ได้คุยกันสักพักหนึ่งแล้วอะ เขาก็ไม่สบายใจนะคะอืมเขาจะติดต่อมา อยากเริ่มใหม่อะค่ะ อยากเริ่มใหม่ อยากเริ่มใหม่อยากเปลี่ยนแปลงเลยนะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่แบบชัดเจนมากขึ้นมั่นคงมากขึ้นเลยอะนกมองว่าเขาจะจบ บางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันแบบ ไม่ชัดเจน หรือตัวตนของเขาก็ได้นะที่เขา อาจจะเป็นคนไม่เปิดใจเป็นคนที่ช้าในเรื่องของการมีคอมมิตเมนต์เป็นคนขี้กักคุยเยอะคุยหลายคนอะไรอย่างเงี้ย เออหรือการแบบที่เขาเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยนะ เขาจะยุติลง เนาะ อืมเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะเพราะว่าเขายังอยากที่จะแบบ ดูแลรักษาความรักครั้งนี้ เห็นไหมอยากกลับมาดูแลอยากทำให้ความรักครั้งนี้มันเติบโตได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สิ่งที่เขาจะทำก็คงจะเป็นอะไรที่ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นโดยเฉพาะฝั่งตัวตนของเขานะคะ เขาจะชัดเจนมากขึ้นเขาจะดูจริงจังในความรักครั้งนี้มากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความพร้อมกับคุณมากขึ้นเช่นกันค่ะชาวราศีกุมมาดูแนวโน้มเนาะแนวโน้มเป็นยังไงคะ แนวโน้ม Queen of Swords จริงๆนะคะเขาต้องพิสูจน์ตัวเองมากๆเลยอะกับการกลับมาของเขานะคะไม่ได้ง่ายเลยนะ Queen of Swords พลังงานฝั่งคุณคือ คุณยืนหยัดนะคะคุณมี ความชัดเจนในตัวเองแล้วนะ คุณไม่ได้คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นี้แล้วก็ได้นะตัวคุณพร้อมที่จะตัดอะถ้าเกิด ความรักครั้งนี้มันยังคาดหวังไม่ได้อีกคุณพร้อมที่จะเดินออกคุณพร้อมที่จะตัดเขาอะค่ะ นะแนวโน้มก็คือเขาต้องกลับมาในลักษณะของ ความ จริงใจ นะคะอืม judgment การรื้อฟื้นความสัมพันธ์หนึ่งเหรียญก็เป็นพลังงานของ ความมั่นคงความชัดเจนนะคะคนคนนี้จะ เข้ามาชัดเจนกับคุณค่ะนะ คือคงเป็นอะไรที่เขาต้องคิดต้องตัดสินใจก่อนที่จะเข้าหาคุณอยู่แล้วนะว่าการกลับมาคือต้องทำยังไงนะคะซึ่ง นกเห็นถึงพลังงานสิบถ้วยหนึ่งเหรียญอะไรอย่างเงี้ย การมาของเขานะคะความรักครั้งนี้นกมองว่ามันจะเป็นอะไรที่เปิดเผยมากขึ้นนะคะเปิดเผยความรู้สึก แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะเขาจะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจในตัวเขาอย่างมากเลยนะสำหรับชาวราศีกุมนะคะขอดูว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณเห็นไหมไพ่สิบสิบไม้ใต้สำรับนะคะก็เป็นอะไรที่เขาอยากจะทุ่มเทแล้วก็พยายามมากๆนะคะกับการมาของเขา เดี๋ยวนกขอดูนะว่า ไพ่อยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างนะคะ อืมไพ่บอกว่าจะมีการให้โอกาสให้อภัยกัน จะมีการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อืม ถ้าคุณกังวลนะคะว่า เออ เนี่ย การมาของเขามันจะเป็นยังไง มันจะดีไหม ไพ่บอกว่าดีนะคะ เป็นการมาที่ดี เป็นการที่แบบ ให้อภัยแล้วคุ้มค่ากับการให้อภัยอะนะ ประมาณนั้นเนาะ อืม เขาไปไหนไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเขายังรักคุณนั่นเองนะคะ การมาของเขาอ่ะ เขาทุ่มเทมากๆ แล้วก็เขามีความตั้งใจที่จะเดินหน้าต่อในในความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่มาเพื่อที่จะแบบ กักเราอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ก็แนะนำประมาณนี้นะ เพราะว่าไพ่สิบไม้ขึ้นมาถึงสองสำรับนะคะ ก็เป็นอะไรที่เขาอยากจะทุ่มเทมากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ทุกการรับชมรับฟังนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ